สวัสดีค่ะ ว้าว มาแล้ว มาฮอดโดนยังจ้ะ มาฮอดโดนไป
สวัสดีสวัสดี
โอ้พักอยู่นี่เลยติค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ อืม มื้อก็สิไปวัดบางปิ้งอีกตัว
สวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้บางปิ่ง
ชมฟรีเด้พรุ่งนี้อ่ะ
ไก่แห้ง โอ้อยากไปแห้งมันอยู่ข้างวัดก็สินอนเฝ้าวัด
<laughs> ต้องไป
แต่มื้อนี้ก็ยังบ่ได้กลับ
ต้องไป <laughs> เฮ้ยสัน <laughs> ต้องไปได้แต่มื้ออื่นอ่ะพลาดบ่ได้
นั่นแหละขอโทษมารถ เออบอสเลี้ยงคน มาอีกบ่ครับไปถ่ายรูปครับ มาครับมา มาไปถ่ายรูปครับ เข้าแถวเลยครับ เข้าแถวเลยครับ มาครับถ่ายรูป สวัสดีครับ
เหมือนไประยองแล้ว
อยู่นี่ก็ระยองตามลูกไป ไป
<laughs> เริ่มมีการญาติกันแล้ว <laughs>
ญาติกัน
<laughs> คือยังบ่บ่เคยได้เห็นนี่ล่ะ
เริ่มแย่งกันแล้ว
<laughs> เลยเกิดการเกิดการแย่งซีนกันแล้วค่ะ
ที่เขาหลังเวทีแล้วเด้อจ้าเอาเอาเอาบ่ทันทันบ่ทันบ่ ทันแล้ว บอกแล้วอย่าคิดนาน อย่าคิดนาน เอออย่าคิดนาน <laughs> อย่าตัดสินใจโดน
<laughs>
เอานี่ส่องไฟให้งามๆนี่ เออเออ เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อเออ เอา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 เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อตามกันเด้อเอาหลังเวทีเด้ เออ ครับบรรยากาศถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง นี่ครับครบเลยนะครับสามคนเมื่อกี้นะครับที่ถ่ายคลิปนะครับ
บ่ฮัก
มาเบิ่งเอาเด้อครับคลิปเจ้าของ
บ่ฮักแย่งกันถ่ายถ่ายรูปกับลูกค่ะ
<laughs> แย่งกันถ่ายรูปกับลูกสาว ไปถ่ายรูปกับลูกไปถ่ายรูป พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมรอพบกีฬาช่วงเช้าซิกนะครับพี่น้องสำหรับที่นี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชม สวัสดีครับเด้อ
ไปใช้บัตรไปเช็คข้าวหรอบ่ โอ้พ่ท่านละโอ้ยายไปเช็คข้าวแล้วยาย บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ได้ถ่ายโอ้ยบ่ได้ถ่าย
ลบ
พี่ตู่ล่ะเอาแม่บี้ แม่บี้เดี๋ยวแม่บี้กลับมาก่อน
<laughs>
ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับแรกก็พบปะพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับกำลังจะเข้าเต้นนะครับ พี่เบนเป็นไงบ้างวันนี้ ลุคใหม่ ตอนนี้เราอยู่กับแม่บี้นะครับ กินข้าวยัง หมดกัดหมดกัด ตอนนี้เป็นบอส
ค่ะ
แม่บี
เอา ขึ้นเวทีนี้เลยไหมวันนี้
ใช่เวทีนี้แหละ
หน้าหน้าเต็นท์พอดีเลย
เต้นเต้นน้องอุ๋งอิงอยู่ติดเวทีเลยค่ะมื้อนี้
หน้าแดงอังเปิง
ผิวสุขภาพดีนะพี่มอย ว่า
มาเลยค่ะมื้อนี้อยู่ ห้างเย็ดบาง
รอรอ
เย็ดที่แปลว่าใช่ ห้างเย็ดที่แปลว่าใช่ใช่ไหม
ใช่
Yes or no?
ไม่ตอนแรกผมผมนึกว่าแต่เย็ดบางที มันก็เลยเป็นเย็ดบาง
เป็นเวทีเขาตั้งคุณห้องเด็ด
แมน ผมก็ยังจำไม่ได้
แม่นจ้ะ
แม่นเวทีเขาอยู่หม่องสวนสวนสนุก
แมน
อันนี้เพิ่นขึ้นมาข้างบน มื้อนี้วันเกิดแม่หน่อยค่ะ Happy Birthday แม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ขอให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ อาจารย์มอยกำลังเซ็ตเครื่องเสียงค่ะ
ให้เวลาส่วนตัวแป๊บนึงเนาะดีเนาะ
น้องไปแต่งตัวแป๊บนึง
เดี๋ยวสักครู่น้องกัน ขึ้นมา check sound
ปาด พี่หมอนเป็นลมแน่ อูดอูด
ผมหนึ่งครับ
คือเป็นหน้าใสๆแท้มื้อเนี่ย คือเป็นหน้าใสๆแท้ สวัสดีค่ะแม่
เอาพ่อชินพ่อชิน
พ่อจินให้นี่อันนี้โอ้ยให้นี่เดียวนะ
เออ
หมูปะนะ
เออ
ไปนอนใส่เนี่ยลูก
หาหมอไกล
ไปนอนใส่
หาหมอไกลๆแค่ หนึ่งกิโล
แม่นบ่แต่ว่าแม่กลับไปเอาของแล้วแม่ก็ได้มาเลย
ไป
ของเขาดิ
ของผู้ใดฮะ
ไม่ใช่
ของใคร
เขาไปเอากันถือไว้
ของใคร
อ๋อนี่ดิ แม่ ให้กันใช้เอามาให้เราเลยคิดได้
ไหนอันไหน
เอามาใส่ให้
นี่บ่อันนงนี่บ่
ใส่ไปเลย
แม่น
แม่เป็น เอฟ ซี พลังเงียบ
เออ
นะครับผม ต้องไปวันนี้ต้องไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ไปนอนน้ำบ่
เออ โอ้
คักบ่
มีเซอร์ไพรส์น้อง
กำนันน่ะ เขาฝากไปซื้อด้วยเลย
ช้ามาก
เดี๋ยวไปดูคลิปเนาะ
เอาบอกซื้อแล้ว ไม่ให้ครบก่อน
เอาแม่เอฟ ซี เป็นเป็น เอฟ ซี พลังเงียบเมื่อกี้นี่ฝากกับแม่เบียร์ให้เราได้หนึ่งพันบาท
ถูกเอียงถูกสามสี่ ถูกสามสี่
โอ้แม่ของแม่อนง
อืม
ของแม่อนงได้สามสี่งวดที่แล้วท่านว่า
อืม
นะครับขอบคุณในไลน์ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยทุกคนครับ
กำลังอาบน้ำแต่งตัว